สวัสดีครับผม BOOMz Crayfish นะครับวันนี้มาทำเมนูกุ้งก้ามแดงชุบแป้งทอดนะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับเตรียมแป้งลายไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งกระทะนะครับให้เดือด ให้เดือด นะครับเชฟครับดูกุ้งหน่อยครับ นี่นะครับกุ้งที่เตรียมไว้กุ้งก้ามแดงหั่นแล้วนะครับ แล้วก็นำไปชุบแป้งนะครับ อ่า ชุบแป้งนะครับชุบ ทอดได้เลยครับ นี่ฮะชุบแป้ง ทอดครับ เบาไฟนิดนึงนะครับหลังจากรอน้ำมันน้ำมันเดือดแล้ว อืม นี่นะครับ ก็กุ้งก้ามแดงขนาดสี่นิ้วกว่านะครับ จุดประสงค์กุ้งก้ามแดงคือเพื่อกินนะครับ เลี้ยงนะครับเพื่อบริโภค เนื้อ รสชาติดีครับ ถ้าใครที่ได้ลองแล้วจะติดใจนะครับ ก็รอให้มันสุกนะครับให้มันกรอบ แป้งนะครับแป้งนี้เราใช้แป้งกรอบนะครับแล้วก็แป้งอะไรครับเชฟ เดี๋ยวดูแป้งนะครับเดี๋ยวให้เชฟเอาแป้งมานะครับตามผสม อ่าอันนี้นะครับใช้แป้งกรอบนะครับของครัววังทิพย์ อันเดียวใช่ไหมครับเชฟ แล้วก็นี่ด้วยครับใส่พริกไทยนิดนึงครับ ตามพริกไทยละเอียด อ่าแล้วต่อไปนะครับเป็นเกลือเกลือป่นไอโอดีนครับ คลุกเคล้าไว้เข้ากันจะได้แป้งสีนี้นะฮะ อ่านะครับ หอมไหมครับตอนนี้ผมหอมมาก อืม รอชิมไม่ไหวแล้วนะครับ เมนูครับเอาไปประยุกต์กันได้นะครับกุ้งน้ำจืดล็อบสเตอร์น้ำจืดนะครับกุ้งก้ามแดง เราเลี้ยงนะครับใช้ตั้งแต่เวลาลงเดินจนถึง สี่นิ้วกว่านะครับใช้เวลาหกเดือนโดยประมาณ สามารถเลี้ยงได้เป็นบ่อปูนครับหรือจะเป็นบ่อดินหรือจะเป็นคอนโดนะครับ การทำคอนโดหรือว่าจะเป็นบ่อผ้าใบนะครับสามารถเข้าดูได้ที่ YouTube นะครับพิมพ์ว่า BOOMz Channel หรือจะเป็น BOOMz Crayfish นะครับ เข้าไปดูได้ผมจะอัพ เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับบ่อยๆเพื่อให้ท่านได้นำไปประยุกต์ใช้นะครับ ลองชิมเลยครับแล้วจะติดใจว่าทำไมคนถึงอยากเลี้ยงเยอะ เมนูง่ายๆครับก่อนหน้านี้ก็เป็นเมนูไข่อบกุ้งก้ามแดงนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นเสร็จแล้วเมื่อมันกรอบนะครับเราก็ทำการปรุงนะครับ